มีมีมีอ่ะ เลเลมิเลโดลูกเลเล มีเลโดโอเค อ้าว มีโซโด สองสามสี่โอเคขวาหรือมือซ้าย
ซ้าย
ค่ะใครตอบคะครูแพรเห็นแต่ตัวกรอบเล็กๆโอเค มาวิทย์ด้วยเราลูกมือขวาหรือมือซ้าย
ซ้าย
ซ้ายมันจะเป็นสัญลักษณ์ก็คือซอโซ่แล้วก็อย่างนี้นะคะซ้ายจะเป็น L H นะคะ ต่อไปบรรทัดห้าเส้นแล้วตัวอะไรอยู่ตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ยตัวตัวดำๆมีขีดอยู่ตรงกลางมีหนวดโน้ตตัวอะไรลูก
โด
ใครตอบโดถูกต้อง โอเคพร้อมไป ใช่ครับ โซฟามีเรโดซอ โซสองสามสี่มือซ้ายโซ โซ ฟามีเรโดสองสามสี่หยุดยกมือสวยๆขออีกรอบเก่ง